กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ให้มิมี่ด้วยนะคะ ถึง1 ล้าน subscribe สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Mimi light lovely นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง โลกใหม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะ มิติที่ 5 อยู่รอบๆตัวคุณหรือ อยู่ในตัวคุณนะคะ ก็เปิดหัวข้อแบบนี้นะคะ ให้ ผู้ตื่นรู้ทุกท่านนะคะ ที่เดินเข้ามาในเส้นทางของการตื่นรู้นี้นะคะ ได้ มาคุยกันนะคะว่า คุณได้ก้าวขาเข้ามาในมิติที่ 5 แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนคนที่ไม่ตื่นรู้ไม่เคยรู้เรื่องนี้ไม่ได้เข้ามาในเส้นทางการตื่นรู้ มิติที่ 5 คืออะไรเหรอ โลกใหม่คืออะไรเหรอ มันก็ยังไม่เห็นแน่นอนอย่างนั้น แน่นะคะ ก็ต้องไปเอาตัวเองให้ตื่นรู้กันต่อไปนะคะ ด้วยการเอาตัวเองไปตื่นรู้ได้ฟังคลิปมิมี่หรือว่าอ่านข้อความในกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตหรือฟังอีกท่านหนึ่งอะไรเงี้ยที่มันเป็นข้อความการตื่นรู้ที่แท้จริงนะคะ ที่แบบว่าเป็นแบบว่าเรียวเรียวในเรียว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 พี่มหาเรียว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 จริงๆนะคะ ข้อความเรียวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า สิ่งที่คนฟังน้อยใช่ไหมคะก็อย่างมิมี่ก็จะแบบว่า 5,000 คนใช่ไหมในตอนนี้นะคะคลิปนี้ไม่รู้อีก หลายปีอาจจะมาฟัง อาจจะไม่ใช่ 5,000 Subscribe แล้วก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอบอกว่า 5,000 Subscribe นะคะ ก็ ยังมีคนฟังน้อยอยู่นะคะ ก็ สืบ เนื่องด้วยนะคะ พลังงานของแต่ละบุคคลนะคะ ที่ มันจะดึง เข้ามาฟังในเส้นทางการตื่นรู้นะคะ บางคนฟังแล้วนะคะ ก็ไม่กด Subscribe ก็ไม่ติดตามต่อในกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิต หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาอ่ะมันยังไม่ถึงเวลานะคะ เขาไม่ชอบนะคะ มันลึกเกินไป มันลึกในลึกในลึกในลึกลึกในลึกเกินไปอะไรเงี้ย ฟังในสิ่งที่ตัวเองเคืองของเขาเคืองอะไรเงี้ยว่า มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้มาตั้งแต่เกิดของพวกเขานะคะ ที่ มนุษย์มิติที่3อ่ะก็เกิดการกระเด้งกลับนะคะ ก็คือออกจากเส้นทางการตื่นรู้นี้หรือว่า ไปฟังสิ่งที่มันเป็นแบบว่าการตื่นรู้ที่ผิดทางนะคะก็คืออวยศาสนาบ้างอวยนู่นอวยนั่นอวยนี่บ้างนะคะอวย ในเส้นทางที่มันเป็นทำให้ดึงกับมิติที่3ที่มันเป็นไป ไม่รู้จริงถึงจะเข้ามาในเส้นทางการตื่นรู้นี้แต่ว่าคุณพลังงานไม่ถึงคุณยังไม่ถึงเวลาหรือคุณ ไม่ได้สนใจจริงๆเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่ ทำไม ตอนนี้ของเราถึงได้คนฟังน้อยนะคะแต่ว่าในอนาคตการข้างหน้านะคะมิมี่ก็จะจัด หนักจัดเต็มนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เร่งงานตื่นรู้นี้นะคะไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปตามทางแบบนี้หรอกเดี๋ยวมิมี่ก็จะเร่งนะคะก็ตอนนี้ก็บอกไปก่อนนะคะก็ พูดถึง โลกใหม่ที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วนะคะคนที่ตื่นรู้แล้วคนที่จิตวิญญาณที่สูงแล้วนะคะคนที่ยกระดับจิตตัวเองสูงขึ้น ก็จะมองเห็นภาพออกนะคะส่วนคนที่ยังถามอยู่ หรือคนที่ยังไม่รู้ทำไมไม่เห็นมีเลยทำไมไม่เห็นเห็นเลยไหนละไหนเราไหนเรามิติที่5อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือคนที่ไม่ตื่นรู้แล้วก็ไม่ยกระดับจิตแล้วก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยก็คือไม่ตื่นรู้นั่นแหละนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือ จะรู้ได้สำหรับคนที่ ตื่นรู้และยกระดับจิตไปพร้อมกันทั้งสองทางนะคะที่ จะอย่างเดียวไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะตื่นรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้จะยกระดับจิตอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องสองอย่างนะคะทั้งตื่นรู้และยกระดับจิตนะคะถึงจะ มองเห็นนะคะว่าเราอยู่มิติที่5อย่างไรนะคะเราอยู่มิติที่5อย่างไรมาอธิบายในตอนนี้ก็คือความสุขของระดับจิตนะคะถึงแม้ว่า สิ่งแวดล้อมภายนอกหรือกายภาพของเรายังเป็นกายหยาบยังมีเซ็กทางด้านสอดใส่อยู่ยังกินข้าวสามมื้ออยู่ยังเป็นกายหยาบไม่ใช่กายโปร่งแสงคริสตัลไลน์ใช่ไหมมิติที่5อย่างเต็มตัว ก็คือร่างโปร่งแสงคริสตัลไลน์ใช่ไหมนะคะมิมี่เคย ก็ลืมอธิบายบอกไปนะคะว่ามิติที่5อย่างเต็มตัวกับมิติที่5ในตอนเริ่มต้นตอนนี้นะคะตอนเริ่มต้นตอนนี้เราก็ทำได้แค่การยกระดับจิตให้จิตมันไปสู่มิติที่5นะคะถึงล่างหรือกายภาพคือภายนอกคืออะไร สิ่งแวดล้อมภายนอกนะที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ รถตึกรางบ้านช่องคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้อะไรเงี้ยเทคโนโลยีในรอบข้างนี้ก็ยังเป็นมิติที่3อยู่ใช่ไหมนะคะ นั่นก็เรียกว่าทางกายภาพนะคะมันก็ยังเป็นมิติที่3อยู่แต่ว่า ทางด้านมิติทางจิตวิญญาณเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า เมทริก เมทริกที่ ตามนุษย์มองไม่เห็นนะคะมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ เปิดใจนะคะเปิดใจฟังว่ามันได้เปลี่ยนไปแล้วว่าโลกน่ะมันคือโลกใหม่แล้วเราได้ย้ายมิติแล้วนะคะแต่ว่า ก็คือเปลี่ยนระดับพลังงานของคลื่นความถี่โลกนะคะแต่ว่า กายภาพและก็จิตวิญญาณและจิตสำนึกมันทำให้มองไม่เห็นนะคะแต่ว่า คนที่มองเห็นนั่นก็คือจิตวิญญาณที่สูงจริงๆการสั่นสะเทือนที่สูงจริงๆนะคะและการตื่นรู้ที่ มากถึงระดับมาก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 ยิ่งตื่นรู้นานวันเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใจในกลไกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างใน กระบวนการระบบนะคะ ระบบ กระบวนการอะไรทุกๆอย่างเนี่ยเข้าใจไปในถึงขนาดลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะ รู้ตัวเองได้ว่าเรานั้นรู้สึกเบาสบายมีความสุขนะคะรู้สึกมองโลกเนี่ยมองคนอื่นในมิติที่3เนี่ยว่า เขาก็ยังวุ่นวายสับสน ยังไม่เข้าใจอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรต้นสายปลายเหตุในไอ้โยงใยโยงใยโยงใยที่มันลึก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 ในลึกในลึกแบบว่าเหตุผลก้นบึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกมิติที่3อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบว่ายังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เรานี่คือแบบว่ามองทะลุปุโป่งนะคะว่า สิ่งที่ เราทำเราคิดเราเห็นนั่นน่ะนะคะว่ามาต้นสายปลายเหตุต้นเหตุนั้นมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้จิตวุ่นวายไม่มีความสุขกันทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าความถี่ต่ำนะคะความคิดลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มองไม่เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยพอตัด ความคิดลบนี้ได้นะคะก็จะเจอสู่มิติที่มีความสุขขึ้นนะคะจิตเบาสบายขึ้นนะคะ มีความ รู้สึกมีพลังบวกความสุขนะคะรู้สึกเข้าถึงและมองทุกอย่างอย่างเข้าใจ มากๆมากๆมากๆ ในกระบวนการกลไกนะคะ ในสิ่งนั้นในทุกๆสรรพสิ่งของทุกกระบวนการบนโลกใบนี้นะคะก็จะมองได้อย่าง ลึกในลึกในลึกเหมือนสัตว์อะที่ไม่สามารถที่จะสร้างตึกสร้างรถอะไรได้ด้วยความสั้นของมิติอะที่เขาไม่สามารถที่จะมองได้ลึกหรือกว้างอะไรเงี้ยได้แต่พอเป็นมนุษย์มิติที่3แล้วก็สามารถที่จะ สร้างกลไกประตูบ้านอะไรจะทำไงให้เป็นบ้านจะทำไงให้เป็นรถจะทำไงให้เป็นตึกอะไรด้วยความแยบยลด้วยความแบบว่าสลับซับซ้อนของการสร้างใช่ไหมนะคะด้วยความมุมมองที่ กว้างขึ้นไปอีกในมิติที่สูงขึ้นก็เช่นกันนะคะที่ อย่างเช่นมิมี่ก็เคยอธิบายให้ฟังใช่ไหมคะว่ามิติที่5เนี่ยนะคะก็คือเขาจะ ผสานมือหรือใช้คำการกอด และ แลกเปลี่ยนพลังงานกันใช่ไหมคะนั่นก็คือการ ไม่เรียกว่าเพศสัมพันธ์เรียกว่าการแสดงความรักของมิติที่5นะคะมิติที่5แบบเต็มตัวนะแบบร่างเป็นร่างคริสตัลไลน์แล้วต้องไม่กินอาหารแล้วอะไรอะโอเทคโนโลยีแล้วเป็นพันปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมนุษย์โดนสอนเรื่องพลังงานแล้วแล้วเราก็สามารถกินพลังงานเป็นนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนพลังงานการกอดการประสานมือเนี่ยนั่นก็คือการแสดงความรักของมิติที่5นะคะอวัยวะเพศนะคะก็มีไว้เหมือนหูอ่ะหูที่แบบว่าไม่มีประโยชน์อะไรบนร่างกายนี้ให้เป็นแบบว่าโชว์เฉยๆอะไรเงี้ยคือข้างในหูคือใช้งานใช่ไหมแต่ใบหูเนี่ยคือมีไว้ทัดหูและก็ความสวยงามของร่างกายมนุษย์เท่านั้นนะคะมิติที่5ก็เช่นกันนะคะเพศ อวัยวะเพศหญิงและอวัยวะเพศชายมีไว้แค่แสดงว่าเป็นเพศหญิงเพศชายเท่านั้นไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่พูดให้มนุษย์มิติที่3ฟังคิดไม่ออกคิดไม่ได้คิดไม่ถึงนะคะคิดไม่ออกคิดไม่ได้คิดไม่ถึงมันจะมีความสุขได้ยังไงแล้วมันจะมีการจะแสดงความรักได้ยังไงแล้วมันจะฟินได้ยังไงถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะรักกันได้ยังไงแล้วก็ไม่มี เพศสัมพันธ์ใน การสอดใส่แล้วมันจะมีลูกได้ยังไงคิดไม่ออกนะคะคิดไม่ออกเหมือนหนอนนะคะที่มันกินของเน่าแล้วมันก็คิดไม่ออกนะคะว่าอันนั้นมันคือของสกปรกแต่มนุษย์มองดูว่ามันมนุษย์รู้ว่าอันนี้มันคือของเน่าสกปรกแต่หนอนมันไม่รู้ ว่าอันนี้คือของเน่าสกปรกมันคือของชอบของมันคือของดีที่สุดของมันก็มองในมุมมองของเขาแบบนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ มนุษย์มิติที่3นะคิดไม่ออกนะคะว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านผสานมือเนี่ยนะกอดเนี่ยนะมันจะไปฟินอะไรมันจะไปจิตศูนย์ยังไงอุ้ย อุ้ยไม่มีเพศสัมพันธ์ทางด้านสอดใสไม่อยากไปมิติที่5ไม่ไปดีกว่าอะไรคิดซื่นๆตันๆสั้นๆตื้นๆอะไรแบบนั้นน่ะนะคะมันแบบว่า ไม่เข้าใจไม่เข้าถึง นะคะกับการฟินมีความสุขด้วยการ พลังไฟฟ้านะคะแลกเปลี่ยนพลังงานกันเนี่ยมันฟินมันมีความสุขมากกว่าการที่มาเอาอวัยวะเพศสอดใส่กันอีกนะคะพูดให้มิติที่3ให้ฟังมันก็ไม่เข้าใจเหมือนหนอนมันไม่เข้าใจในการกินของเน่าแล้วมนุษย์พูดกับหนอนว่าไอ้นี่มันของเน่านะอยากกินหนอนมันก็ไม่เข้าใจค่ะมันก็บอกว่าอันนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ฉันใดก็ฉันนั้นนั่นแหละค่ะก็คือเปรียบให้ฟังนะคะก็คือคุณต้องเปิดใจนะคะคุณต้องเปิดใจเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะมันตรงกันข้ามนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นโลกใหม่มิติใหม่มิติที่5นะคะมันอยู่ที่คุณจะเดินมาสนใจเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังน้อยๆคนอยู่ก็ เดี๋ยวก็จะมีการเร่งนะคะ เดี๋ยวจะมีการเร่งนะคะโดยที่มิมี่ก็จะเป็นคนทำเองนั่นแหละค่ะก็ ตอนนี้ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเร่งการตื่นรู้ให้มากขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังตามสบายตามใจ การดูดึงดูดความถี่หรือ consciousness อยู่นะคะ คือบางคนก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่าแบบว่าทำไมพี่ป้านะอาพ่อแม่ ครอบครัวคนพี่น้อง ไม่สนใจสิ่งนี้แต่ฉันเนี่ยคน ที่ตื่นรู้น่ะนะคะซึ่งคือสนใจแต่สิ่งนี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงเวลาของเขานะคะบางทีเขา คือมาฟังมารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบนะคะสำหรับการที่ มันหนักหนาสาหัสเกินไปที่มันตรงกันข้ามเกินไปในการที่เราบอกว่าในสิ่งที่เขาเทิดทูนหนักหนาอย่างเช่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่จะโดนเปลี่ยนแปลงนะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะศาสนาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบว่า เฮ้ยไม่อยากฟังอะไรเงี้ยไปฟังคนอวยดีกว่าอะไรเงี้ยมันถูกจริตเขาอะไรเงี้ยในการก็นั่นก็คือการยังไม่ถึงเวลาไงคะสำหรับเขาคนนั้นที่เป็น ญาติพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามนะคะแต่ว่าเขาก็สนใจทางด้านตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นแหละแต่เขาชอบอวยเขาไม่ชอบของแท้ของแท้มันแบบว่า โอ้ ทั้งถีบทั้งยันในสิ่งที่แบบว่าตรงกันข้ามกับโลกที่โลกสอนว่ารัก สอนว่าต้องเทิดทูนสอนว่ามันต้องถูกต้องที่สุดสอนว่ามันถูกต้องหนักหนาสาหัสเข้าไปในDNA ปู่ย่าตาทวดสมัย100 ปีพันปีก็สอนมามันเข้าไปในเส้นเลือดในจิตวิญญาณหลายชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยากนั่นแหละค่ะก็เขาก็จะ ไปชอบในแบบ สิ่งที่เขาอวยสิ่งที่แบบว่า สิ่งที่เขาชอบฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่ แบบนั้นก็จะมีคนฟังมากนะคะตื่นรู้เหมือนกันแต่ก็จะมีคนฟังมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละค่ะก็คือพลังงานแบบรูปแบบเดียวกันมันจะดึงดูดไปในรูปแบบเดียวกันอย่างเช่นคนชอบภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยพอมาฟังเรื่องเราบอกว่าไม่มีภัยพิบัติไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังของเราแบบผิวเผินแต่ก็กลับไปฟังเรื่องภัยพิบัติใครที่พูดอาจารย์คนไหนที่พูดภัยพิบัตินี่ก็จะกลับไปฟังของเขามากกว่านะคะคือจิตของคุณนะมันลบแบบนั้นนะมันชอบ แบบนั้นนะคะคุณไม่รับฟังในการที่ จะเชื่อแบบ ของเราอะไรอย่างเงี้ยคือของเราก็แบบว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจิตของคุณเอ็นเอียงโน้มน้าวไปทางความชอบในทางพลังงานลบแบบนั้นก็จะดึงไปฟัง ของอาจารย์นั้นๆแล้วก็ดึงความคิดลบและความคิดตามอะไรอย่างเงี้ยลงไปนั่นแล้วก็คือความที่ดึงไปฟังไงคะสำหรับคนที่มาฟังของเราและชอบเราเลยแล้วก็ โอ้ มุ่งมั่นตรงมาฟังของเราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนอื่นเขาก็ชอบแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะเพราะว่าความถี่คนที่ชอบความถี่ที่เป็นของจริงมันก็ยังมีน้อยในโลกนี้อยู่แต่ก็ว่าใช่ว่าไม่มีนะคะเอ็นเอียงมาทางเราที่แบบว่ามุ่งหน้ามุ่งมั่นในการตื่นรู้แล้วก็สัมผัสได้ ถึงจิตวิญญาณที่สูงขึ้นของตัวเองนะคะพอเวลามองในมุมมองที่ลึกและกว้างและลึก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 และโคตรกว้าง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 ใหญ่มหาศาลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า โห ฉันเรียนรู้มาทั้งชีวิตฉันเรียนรู้ทั้งศาสนามาแล้วพอมาฟังเส้นทางการตื่นรู้นี้อะไรฉันรู้และทำการยกระดับจิตด้วยนะคะฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยมองโลกอย่าง เข้าใจและเข้าถึงมากมายอะไรนี้นะรู้สึกตัวเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือผู้ที่ ถึงเวลาของเขาแล้วนะคะที่ดึงพลังงานเขาแบบว่า implant อะโปรแกรมใน Atma ของเขาอะนะคะมันถึงเวลาและ higher self ของเขาที่ช่วยเขาผลักดันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มาเห็นข้อความการตื่นรู้อะไรพวกนี้ที่มันไม่ใช่การบังเอิญบนโลกนี้มันไม่มีนะคะ higher self ของคุณผู้ที่หวังดีของคุณ higher self ก็คือ ตัวตนที่สูงกว่าหรือญาติพี่น้องของคุณนะที่เป็นญาติต่างดาวที่มาอาจจะ บินลอยลำอยู่ทั่วโลกใบนี้ก็ได้เขาก็ผลักดันให้คุณเห็นข้อความการตื่นรู้ที่แท้จริงและคุณก็ชอบไปเองในนั้นเพราะว่าจิตวิญญาณที่มันเป็นจิตบริสุทธิ์ที่มัน implant เบาบางของคุณนะมันก็ทำให้รู้สึกชอบในข้อความทางด้านของเราที่เป็นข้อความ ที่แท้จริงนะคะที่แบบว่าไม่อวยสิ่งใดๆเลยแม่งพูดตรงตะพึดตะพืออะไรอย่างเงี้ยนะโห สิ่งที่ยากที่สุดของโลกของคนบนโลกนี้นะคะรักหนักหนาหัวทิ่มหัวตำยอมถวายชีวิต ยอมอะไรก็แล้วแต่อย่ามาแตะต้องของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงศาสนานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือพูดว่ามันคือสิ่งที่ปลอมอะไรเงี้ย พูดว่ามันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันคือสิ่งของมิติที่3อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยชักดิ้นชักงอไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือแบบ ถ้าคนยอม นะถ้าคนยอมรับในการพูดแบบนี้ได้แล้วก็ พยายามฟังต่อไปนะคะก็ ถือว่าคุณได้รับชัยชนะก็ตบมือนะคะที่เอาชนะ ได้แบบนั้นนะคะและความสุขที่แท้จริงของคุณที่คุณจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่มีมุมมองนะคะด้วยที่มิติที่สูงๆที่ ตัวตนของคุณนั่นแหละที่จะรับและรู้ได้นะคะใครไม่มีใครตอบได้แล้วก็อธิบายใครก็ไม่ได้นะคะคุณจะรู้ตัวของคุณเอง ด้วยการที่คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะและเป็นผู้ถือแสงนะคะคุณทุกคนนะคะ เป็นผู้ถือแสงได้นะคะฟังและตื่นรู้และสวดอ้อนวอนฟังและตื่นรู้แล้วและยกระดับจิตแล้วนะคะอยากที่จะช่วยคนแผ่แสง คือ คุณตื่นรู้แล้วและคุณก็พัฒนาจิตอยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกคนคุณก็ทำได้นะคะช่วยกันแผ่แสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออย่ามัวแต่อะไรนะ พูดอ้อนวอนของ ให้กับ being ที่อยู่รอบๆโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นแหละมันก็ดีในระดับหนึ่งนะคะเข้าใจไหมคำว่าดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีอีกขึ้นไปอีกนะคะก็ช่วยกัน โพสต์พูดแชร์อะไรอย่างเงี้ยกระทำนะคะกระทำนะคะ being ทั้งหลายนะเขาไม่มาแทรกแซงไม่มาช่วย ทำนู่นทำนั่นทำนี่ให้นะคะเขาก็แค่ ชี้นำทางคุณในฝัน หรือว่า ข้อความเด้งขึ้นมาในบนมือถือคุณอะไรประมาณนั้นช่วยได้แบบนั้นน่ะเข้าใจไหมแต่ว่าการกระทำที่คุณจะต้องเรียนรู้เองหรือแผ่แสงหรือว่าช่วยคนบนโลกตื่นนั้นนะมนุษยชาติจะต้องช่วยตัวเองนะคะไม่มีใครทำเกี่ยงกันเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มนุษยชาติจะตื่นรู้นะคะก็ต้องปลุกความกล้าของตัวเองขึ้นมานะคะให้ กล้าทำแผ่แสงนะคะ คุณมาที่นี่นะคะ เป็น Lightworker Starseed ที่คุณอยู่ที่นี่นะคะ คุณก็คือรอคุณตื่น พอคุณตื่นแล้วคุณต้องมีความกล้าในการที่จะ ช่วยคนอื่นบนโลกใบนี้ทุกคนต้องทำเองนะคะ และมีจิตสำนึกที่จะทำเองนะคะ เขาไม่มาแทรกแซงในการที่จะให้คุณคิดที่จะช่วยไม่ช่วยดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า being ทั้งหลายอย่างเงี้ยก็จะคือมาช่วยในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะคะ คุณต้องทำเองนะคะ มนุษยชาติต้องทำเอง ต้องช่วยกันเองนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ ที่จะ โพสต์พูดแชร์บอกนะคะ ทุกอย่างนะคะที่ เราทำได้นะคะ เราก็ต้องลุกขึ้นมาทำด้วยนะคะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คือคุณคือผู้ ถือแสงนะ คุณคือผู้นำแสงมา ให้มนุษยชาติมีชัยชนะนะคะ คุณมนุษยชาติทุกคนนะคะ เป็นผู้กระทำนะคะ ก็ขอให้ตื่นรู้และรู้ถึงหน้าที่และช่วยกันอย่างขมักเขม้นเร็วๆขึ้นนะคะ เพื่อโลกนี้จะได้ตื่นรู้กันเร็วๆขึ้นนะคะ ก็อยู่ที่ จิตสำนึกของตัวคุณเองก่อน ตัวคุณคนเดียวก่อน คุณเองเนี่ย คุณจะลองทำดูไหม อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะกล้าพอที่จะทำไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ชัยชนะอยู่ที่มือของคุณทุกคนนะคะ ที่จะ ชนะความมืดด้วยการที่เอามิติ ให้มันเป็นมิติที่5 ให้เราได้เห็นมิติที่5อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย ก็ต้อง ช่วยกันก็เหมือนกันเก็บขยะนะ อีกคนนึงทิ้ง อีกคนนึงเก็บขยะ มันก็ ไม่ช่วยอะไรใช่ไหม ก็คือแบบว่าทุกคนต้องมีจิตสำนึกที่ดีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยกันยิ่งทำ มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะ เร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ก็คือบอกว่าคนที่ เข้าใจเข้าถึงว่ามิติที่5มาถึงแล้วนะคะ โลกใหม่มาถึงแล้ว ก็สำหรับคนที่ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ การสั่นสะเทือนสูงนะคะ ก็จะพอจะมองเห็นนะคะ มิติที่3มันก็มองไม่เห็นอย่างแน่นอน เพราะว่า ไม่ตื่นรู้แถมความคิดลบนะคะ ไม่สามารถคิดที่จะสลับซับซ้อนต่อยอดอะไรไปได้อีกนะคะ ความคิดแคบๆตื้นๆ คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ อีกมากมายนะคะ มิมี่ก็อธิบายถึงเรื่อง มีการแสดงความรักทางมิติที่5คือการกอดและมีอีกตั้งหลายเรื่องนะคะที่มันตรงกันข้ามกับมิติที่3แล้วมิติที่3มันไม่เข้าใจนะคะแล้วมันก็ไม่เข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เถียงอีกด้วยโหมิติที่5เป็นอย่างนั้นเหรอไม่กินอาหารเหรอกินพลังงานเหรอ แสดงความรัก ทางด้านแค่กอดเหรออะไรอุ้ยไม่อยากไปมิติที่3มิมี่ฟังคำนี้นะคะมีคนพูดแบบนี้นะคะ ก็คือพอใจในมิติที่3ก็คือนั่นแหละค่ะก็คือ อธิบายยากเหลือเกินนะคะว่า มันจะให้ทำยังไงได้นะคะก็ ด้วยความที่ความคิดแคบๆตื้นๆสั้นๆเหมือนหนอนชอบของเน่านะคะก็ฉันแบบเป็นแบบนั้นแหละค่ะแล้วก็ มองไม่เห็นถึงมิติและโลกใหม่นะคะก็สำหรับคนที่มองเห็นโลกใหม่มิติใหม่มิติที่5อะไรอย่างเงี้ยก็ รู้ได้เฉพาะตนนะคะโอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย